สวัสดีครับทุกคนพี่น้องปองกกพี่น้องปองปายพบพ้อกับครัว Khuntach คือเก่าคือเดิมห่างหายจากการพากย์เสียงไปหลายคลิปมื้อนี้ก็สิเสนอเมนูแกงอ่อมไก่ก่อนอื่นก็มาหั่นไก่หั่นผักเตรียมไว้ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยเอาพริกแกงลงไปผัดให้มันหอมๆหอมๆแล้วก็ตามด้วยใส่ไก่ลงไปผัดให้มันเข้าที่จักหน่อยพอผัดไก่พอเริ่มอยู่ตัวแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วเราก็มาปรุงเครื่องกันเลยอันดับแรกที่ขาดบ่ได้ผงแซ่บผงนัวผงชูรส <laughs> ตามด้วยเกลือจักหน่อยแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกสูตรเคล็ดลับความแซ่บพอปรุงรสชาติได้ที่แล้วก็ตามด้วยใส่ผักลงไปแล้วก็รอให้มันสุก เรียบร้อยแล้วเป็นตากินบ่พี่น้องแกงอ่อมไก่เฮาก็มาตักใส่ถ้วยพร้อมกินกันเลย